สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับว่ารสเปรี้ยวในกาแฟนั้นเกิดขึ้นมาจากอะไรนะ รสเปรี้ยวของกาแฟก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะ ว่าตัวเมล็ดกาแฟเขาเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วอ่ะเขาเป็นเหมือนผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกเลยที่เขาจะมีความเปรี้ยวอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยก็จะมีสาเหตุหลักๆอยู่บ้างดังนี้นะคะ สาเหตุแรกก็คือในเรื่องของสายพันธุ์ ในเรื่องของสายพันธุ์เนี่ยเดี๋ยวมิ้นขอพูดแบบกว้างๆตามที่เรารู้จักกันทั่วๆไปนะคะ ก็อย่างสายพันธุ์อาราบิก้าและสายพันธุ์โรบัสต้านะคะ โดยที่ทั่วๆไปแล้วเนี่ยกาแฟที่เป็นสายพันธุ์อาราบิก้าเนี่ยจะมีความเปรี้ยวที่สูงกว่าโรบัสต้าอยู่แล้ว 2 ก็เกิดจาก แหล่งปลูก พื้นที่แหล่งปลูกที่แตกต่างกัน ก็ทำให้รสชาติกาแฟมีรสชาติที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างแหล่งปลูกที่ ไม่ค่อยมีความเปรี้ยวสักเท่าไหร่ ก็อย่างเช่นพวกอินโดนีเซีย อินเดีย บราซิล อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นอย่างแหล่งปลูกที่มีความเปรี้ยว มีความเป็นผลไม้สูงอย่างเงี้ย ก็อย่างเช่น อราบิก้าที่บ้านเรา อราบิก้าไทย หรืออย่างเป็นที่เอธิโอเปีย นะคะ อย่างที่3 ความเปรี้ยวที่อาจจะเกิดจากการคั่ว นะคะ ซึ่งตัวเมล็ดกาแฟเนี่ยถ้าผ่านการคั่วที่ไม่ได้นานมากนัก โดน เหมือนตัวเม็ดเขาอะค่ะ ผ่านความร้อนที่ไม่มากพออย่างเงี้ย ก็ความเปรี้ยวในตัวก็จะยังคงเหลืออยู่ แต่ถ้าผ่าน เวลาในการคั่วที่มาค่อนข้างนานอย่างเงี้ย ความเปรี้ยวก็จะผันเปลี่ยนไปเป็นรสชาติอื่นแทน ทีนี้เราลองมาดูกันง่ายๆนะคะ จากตัวอย่าง เดี๋ยวมียกตัวอย่างอย่างเช่นตัวกาแฟตัวนี้ อย่างตัวอย่างที่จะแนะนำให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเมล็ดกาแฟ G-45 นะคะ ระดับการคั่วที่จะดูจากฉลากตรงนี้เขาจะเขียนว่าเป็น medium to dark นะคะ ซึ่งเขาจะมีเป็นแถบสีขึ้นมาให้เราเป็น light medium dark ซึ่งแถบสีเขาจะเขียนตั้งแต่ medium ไปที่ dark ก็คือตรงตามชื่อที่บอก แต่อีกจุดสังเกตหนึ่งที่อยากให้ รู้ไว้เป็นความรู้อย่างหนึ่งนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เปรียบเทียบได้ว่า ตัวกาแฟตัวนี้ มีระดับการคั่วเนี่ยตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่า ลองสังเกตที่ ค่า วัดสีแอคตรอนตรงนี้ค่ะ เขาจะเขียนว่าแอคตรอน 46 นะคะ แอคตรอนคืออะไร แอคตรอนก็คือเป็นค่าวัดสีของกาแฟที่คั่วแล้วค่ะ ที่เขานิยมใช้กันทั่วโลกนะคะ เป็นสากล ทีนี้เราลองมาเทียบกับอีกตัวหนึ่ง อันนี้เขียนแอคตรอน 46 ทีนี้กาแฟอีกชนิดหนึ่ง ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัว EspressoBlend นะคะ ดูจากระดับการคั่ว จากเมื่อกี้เราเห็นตัว G-45 ใช่ไหม เขาจะเขียนว่า medium to dark แต่ทีเนี้ยตัว EspressoBlend เขาจะเขียน medium ไม่ได้ลากไปไหนเลย นะคะ อันนี้ระดับการคั่วก็ต่างกันแล้วเนาะ ก็จะอยู่แค่ระดับคั่วกลาง นะคะ ทีนี้สีของค่า Agtron เขาก็จะต่างกันค่ะ ตัวนี้ ตัวเลขจะมากขึ้นเป็น Agtron 54 นั่นหมายความว่า เมล็ดกาแฟเนี่ยยิ่งถ้าเกิดว่าเราคั่วสีอ่อนแค่ไหนอะค่ะ ค่าวัดสีแอคตรอนน่ะก็จะมากขึ้นเท่านั้น ก็ ทีนี้เราก็จะได้พอจินตนาการได้ว่า เอ้ย ตัวเลขระดับประมาณนี้นะ คือเลขมันมากขึ้นนะ แสดงว่าสีก็จะ อ่อน แต่ถ้าตัวเลขเขาน้อยลง แสดงว่าเมล็ดกาแฟตัวนี้ก็คั่วสีเข้ม ประมาณนี้ นะคะ ก็เป็นตัวอย่างเพื่อเราเอาไว้ศึกษากัน ทีนี้สาเหตุสุดท้ายนะคะ ที่จะมาพูดถึงกันก็เป็นในเรื่องของการชง ตัวกาแฟเนี่ยเวลาเราสกัดอะค่ะไม่ว่าจะสกัดด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ การชงเนี่ยที่เราสกัดผ่านความ ร้อนด้วยอุณหภูมิที่ต่ำจนเกินไป ก็ทำให้เกิดรสเปรี้ยวได้ หรือเวลาในการสกัด สั้นจนเกินไปก็ทำให้เกิดรสเปรี้ยวได้เหมือนกัน นะคะ ก็ สี่สาเหตุหลักๆที่พูดมาเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่ดื่มกาแฟหรือบางคนที่สนใจที่จะลองหันมาดื่มกาแฟแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเลือกเมล็ดแบบไหนให้ถูกใจตัวเอง ก็หวังว่าอันนี้จะเป็นความรู้ให้ได้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ